จริงๆแล้วอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวแผ่นดินไหว หลายวันแล้วค่ะ แต่ว่า ก็ยังไม่อยากจะพูดเนาะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่เซนซิทีฟเวลาพูดไปก็เนี่ยค่ะน้ำตาก็จะไหลออกมา เพราะว่าเวลาเห็นข่าวเห็นเด็กหรือว่าคนแก่ ที่หน่วยกู้ภัยช่วยเหลือนะคะ ก็สะเทือนสะเทือนใจค่ะ ถ้าเกิดตรงนั้นเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นคนภายในครอบครัวของเรา เราก็จะ เกิดความสูญเสีย แล้วก็เสียใจขนาดไหนนะคะ ขนมหนึ่งห่อเขาถือไว้ค่ะ ถือไว้เขาบอกอ่า บอกว่าขนมห่อนี้เขาจะไม่กินนะคะ เขาจะเอาไว้ให้ลูกหรือว่า ให้ครอบครัวเขา ที่อยู่ในตึกออกมา แล้วเขาก็จะเอาขนมห่อนี้ ให้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ป้านาอาและพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุย เกี่ยวกับสถานการณ์ของที่ประเทศตุรกีหรือทูร์เคียนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เก้าวันที่สิบแล้วนะคะ วันที่สิบแล้วนะคะ ของการเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศตุรกีหรือทูร์เคีย แล้วก็ประเทศซีเรีย ติดพรมแดนซีเรียนะคะ ส่วนตัวเองแล้วก็แฟนแล้วก็ครอบครัวของแฟนก็ได้บริจาคยาแล้วก็ ปัจจัยนิดเล็กน้อย แล้วก็มี เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็เครื่องทำความร้อน ช่วยสมทบทุนไปช่วยผู้ประสบภัยนะคะ ณ เวลานี้ก็ได้แต่เอาใจช่วยนะคะ เอาใจเอาใจช่วย หน่วยกู้ภัยของประเทศต่างๆนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือที่ประเทศตุรกีนะคะ แล้วก็คนไทย กู้ภัยไทยเราเนาะ สี่สิบสอง ท่านต้องขอขอบพระคุณแทนคนตุรกีณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่ได้ เข้ามาช่วยเหลือ ทั้งที่ประเทศตุรกีและประเทศซีเรียนะคะ ส่วนตัวเองอยู่ทางนี้ก็ได้แต่ ให้กำลังใจณยอดผู้สูญเสียชีวิตณวันนี้นะคะ อยู่ที่ สามหมื่น กว่าแล้วนะคะ สามหมื่น กว่านี่คือยังลื้อลื้อซากยังไม่หมดนะคะ ยังมีส่วนที่หน่วยกู้ภัยยังเข้าไปช่วยเหลือไม่ทั่วถึงนะคะ มีเพื่อนๆและญาติพี่น้องเป็นห่วงนะคะอสอบถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ ก็เลยจะมาตอบบอกตรงคลิปนี้เลยนะคะ ว่าก็คือตัวเองปลอดภัยตัวเองและครอบครัวและครอบครัวของแฟนทุกคนปลอดภัยนะคะ เพราะว่า บริเวณที่เราอยู่นะคะที่เราอาศัยนะคะก็อยู่ทางตอนเหนือนะคะอยู่ทางตอนเหนือของประเทศตุรกีนะคะส่วนที่เกิดเหตุจะอยู่ทางด้านตอนใต้แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีนะคะสิบเมืองที่ มีเหตุแผ่นดินไหวนะคะส่วนตัวเองอยู่ทางตอนเหนือก็ปลอดภัยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพียงแต่ว่าก็มี ตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็คือ เห็นผู้คนเนาะเสียชีวิตและสูญเสียทรัพย์สิน แล้วก็สูญเสียคนที่ตัวเองรัก ก็ทำให้เราจิตตกอยู่นะคะประมาณอาทิตย์ตั้งแต่เริ่มวันที่หกกุมภาที่เราได้ยินข่าวที่เราตื่นเช้ามาได้ยินข่าวที่ตุรกีแผ่นดินไหวและเขตชายแดนของประเทศซีเรีย ตอนนั้น คนยอดผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย พันห้าร้อย ณตอนนั้นณวันแรกเราก็เริ่มใจเสียกับแฟนก็คือมองหน้ากันสงสาร ญาติผู้เสียชีวิตและผู้เสียชีวิต พอหลังจากนั้นสองวัน สามวัน ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยมาสิบกว่าวันแล้วนะคะก็ ทุกคนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่เนาะกู้ภัยของรัฐประเทศที่ได้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ส่วนผู้ประสบเหตุ ที่รอดชีวิตนะคะรัฐบาลทางนี้ก็ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะและส่วนที่มีข่าวที่ ขอขอขอจะบอกว่า ขอพูดนิดนึงนะคะว่าเกี่ยวกับที่มี คนไทยที่นี่เนาะที่ประสบเหตุที่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวว่า ไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือว่าไม่ได้ไม่ได้รับอาหารนะคะ จะบอกเบื้องต้นนะคะว่าคนตุรกีส่วนมากจะทานขนมปังและก็ซุปเป็นอาหารหลักนะคะขนมปังนี่ก็เหมือนกับเป็นข้าวบ้านเราเลยนะคะคนที่นี่เขาจะทานขนมปังนะคะเขาจะไม่ค่อยได้ทานข้าวนะคะเขาจะทานขนมปัง ที่มีเพื่อนคนไทยที่ประสบเหตุบอกว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็หมดแล้วก็ได้กินแต่ขนมปังกับน้ำอันนั้นก็จะเป็นการช่วยเหลือพื้นฐานนะคะก็คือวันที่เกิดเหตุแรกๆเลยนะคะรัฐบาลแล้วมันไม่ได้เป็นที่แค่จุดเดียวนะคะเป็นสิบจังหวัดสิบจังหวัดแล้วก็เป็นร้อยๆที่เกิดเหตุนะคะรัฐบาลก็ยัง ช่วยเหลือยังไม่ไม่ทั่วถึงนะคะและที่บอกว่าได้แต่ขนมปังกับน้ำอันนั้นก็คือคนตุรกีทุกคนที่ประสบเหตุก็ได้รับขนมปังกับน้ำเช่นกันนะคะแล้วที่บอกว่าไปแล้วอาหารหมดก็คือตอนที่เขาไปยืนต่อแถวเนาะพวกคุณอาจจะไม่ได้ไปยืนต่อแถว รับอาหารจากเขา พอหลังจากที่ พวกคุณไปอาหารก็หมด หมดก็คือเขาก็บอกว่าหมดนะคะแต่ขอบอกเลยนะคะว่าคนตุรกีมีน้ำใจนะคะไม่ว่าเฉพาะต่างชาติหรือที่ไหนก็คนที่ประเทศอะไรก็ช่างคนตุรกีมีน้ำใจและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นชนชาติหรือเป็นชาติไหนที่จะมาไม่ช่วยเหลือนะคะเลยอยากจะมาพูดอ่าเล็กๆน้อยๆนะคะอ่าให้ บางทีเพื่อนที่อยู่เมืองไทยอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่า คนตุรกีไม่ช่วยเหลือคนต่างชาติหรือเปล่า ช่วยเหลือนะคะ แม้กระทั่งคนตุรกีเองเขาก็ได้กินขนมกับขนมปังกับน้ำแค่นั้นนะคะ บางคนที่ลูกหรือว่าครอบครัวเขายังอยู่ใต้ตึกที่ยังไม่สามารถจะช่วยเหลือได้นะคะ ขนมหนึ่งห่อเขาถือไว้ค่ะ ถือไว้เขาบอกอ่า บอกว่าขนมห่อนี้เขาจะไม่กินนะคะ เขาจะเอาไว้ให้ลูกหรือว่า ให้ครอบครัวเขา ที่อยู่ในตึกออกมา แล้วเขาก็จะเอาขนมห่อนี้ ให้นะคะ จริงๆแล้วอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวแผ่นดินไหว หลายวันแล้วค่ะ แต่ว่า ก็ยังไม่อยากจะพูดเนาะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่เซนซิทีฟเวลาพูดไปก็เนี่ยค่ะน้ำตาก็จะไหลออกมา เพราะว่าเวลาเห็นข่าวเห็นเด็กหรือว่าคนแก่ ที่หน่วยกู้ภัยช่วยเหลือนะคะ ก็สะเทือนสะเทือนใจค่ะ ถ้าเกิดตรงนั้นเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นคนภายในครอบครัวของเรา เราก็จะ เกิดความสูญเสีย แล้วก็เสียใจขนาดไหนนะคะ เสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกคนก็ได้ให้กำลังใจคนที่ตุรกีบางคนที่เขายากจนนะคะ แต่เขาก็ มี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 กระจิตกระใจที่อยากจะช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยนะคะ เขามีน้อยแต่เขาก็เจียดเงินเล็กๆน้อยๆหรือว่าเขามีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ของเขา เขาก็อยากจะไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือคนในประเทศของเขานะคะ ขอบอกอ่าและพูดตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าคนตุรตุรกีเขาเป็นคนมีน้ำใจนะคะ และเขาก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะอืม ระหว่างเอเชียเนาะเขาก็จะโอนโอนมาทางเอเชีย เขาจะมีจิตใจเมตตาอารีโดยเฉพาะสัตว์นะคะ อย่างแมวและหมา อย่างแมวนี่เขาจะรักเขาจะรักมากนะคะ คนที่ตุรกี ถ้าเกิดเห็นใครทำร้ายแมวอยู่ข้างถนนหรือที่ไหน เขาจะเขาจะต่อว่าทันทีนะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นคนตุรกีทำร้ายแมวนะคะ แมวนี่เหมือนกับ เป็นลูกหรือว่าเป็นคนในภายในครอบครัวเหมือนเหมือนเป็นคนเลยนะคะ คนที่นี่เขาจะให้ความรักกับแมวมากๆนะคะ สุนัขก็เหมือนกันนะคะ เขาก็จะรักสุนัขนะคะ คนที่นี่รักสัตว์ รักแมว รักหมา รักสุนัขนะคะ เพราะว่าเท่าที่ตัวเองมาสัมผัสอยู่นะที่นี่ ก็สิบ สิบเอ็ดปีแล้วนะคะ ก็จะเห็นความโอบอ้อมอารีของคนตุรกีนะคะ ไม่ได้อวยประเทศของสามีตัวเองนะคะ พูดจากจริงใจที่ว่าเราอยู่และเราเห็นนะคะ ถ้าว่าดีเราก็ว่าดี ถ้าไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีนะคะ สถานการณ์ที่ตุรกีณเวลานี้นะคะ ทุกคนก็คือจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัด รอบนอกก็ยัง ยังไม่ประมาทนะคะ ทุกคนก็เตรียมพร้อมกันนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหตุแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ เพราะว่าโดยตัวเองแล้วมาอยู่ที่นี่ สิบเอ็ด กว่าปีเนาะ อ่า ก็อยู่ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวประมาณ สี่ ครั้งค่ะ สี่ ครั้ง ครั้งที่ร้ายแรงแล้วก็ เอ่อ ไหวมากแรงที่สุดคือ หกจุดสอง นะคะ ตอนนั้นอยู่ที่เมืองอิสเมียนะคะ ก็แต่ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ณที่เกิดเหตุนะตอนนั้น แต่ก็ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหว หกจุดสอง นะคะ ก็ทำให้บ้านเรือนพังลงมาหลายตึกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดของประเทศตุรกีนะคะ ในรอบระยะเวลาจะว่า หนึ่งร้อย ปีก็ได้นะคะ ก็ส่วนตัวเองก็ได้แต่ให้กำลังใจนะคะ ก็พยายามว่าจะไม่ดูข่าวนะคะ แต่ก็ตื่นมาก็ดูข่าวนะคะ เพราะว่าตัวเองอาศัยอยู่ที่นี่เนาะ เราก็อยากจะรับรู้ข่าวสารว่าณตอนนี้ประเทศที่เราอยู่นั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งที่ตัวเองจะช่วยเหลือได้เล็กๆน้อยๆกับครอบครัวแฟนส่งไปให้ผู้ประสบภัยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องคนไทยที่เสียชีวิตนะคะ ก็ขอให้น้องไปสู่ภูมิภพที่ดีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็เพียงแค่จะบอกเพื่อนแล้วก็ญาติพี่น้องทางเมืองไทยนะคะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนตัวเองก็ปลอดภัยแต่ก็ไม่ประมาทนะคะ ก็จะมีกระเป๋าจะมีกระเป๋าใส่พาสปอร์ตแล้วก็เอกสารสำคัญแขวนไว้ที่ประตูทางออกนะคะ ถ้าเกิดมีมีเกิดเหตุอะไรขึ้นมา เราก็พร้อมกระเป๋าใบนี้ก็คือพร้อมที่จะวิ่งออกไปด้านนอกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เล่าเหตุการณ์สั้นๆเล็กๆนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยได้ทราบกันเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ